สวัสดีค่ะ OkPk ซุนี Channel ค่ะ วิดีโอนี้นะคะเราจะทำสร้อยข้อมือเชือกร่มค่ะ โดยเราจะเตรียมเชือกร่มไว้สองสีนะคะ ซึ่งก็จะมีความยาวในแต่ละเส้นนี้นะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ โดยตัวลายนะคะเราจะใช้สีชมพูนะคะ ก็ทำการพับครึ่งนะคะ แล้วก็ทำปมให้เขานะคะ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะทำปมเล็กๆนะคะ ให้เหลือห่วงไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวสอดนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ผูกนะ อันนี้นะคะไม่มีที่หนีบนะ ก็ใช้ไม้ไอหนีบผ้านะคะ เอามาใช้งานได้นะคะ อ่ะโอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ ก็ทำเช่นเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ จะทำเป็น ตัวขอบนะคะ ก็พับครึ่งเหมือนกันนะคะนะ แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปสอดเข้านะคะ กลางให้สีชมพูอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทำตัวซ้ายนะคะ ทับขวานะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็นำทางชมพูนะคะ ด้านขวานะคะ สอดเข้าเส้นสีดำทางด้านขวานะคะ อ่า แล้วก็ นำ เส้นสีชมพูนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ สอดเข้าไปในเส้นสีดำนะคะ ห่วงเส้นสีดำทางด้านซ้ายนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นไปนะคะ ดึงเส้นสีชมพูขึ้นไปนะคะ นะดึงไปให้ได้ลักษณะนี้นะคะ นี่นะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เส้นสีชมพูนะคะ มาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลายเหมือนแบบดอกไม้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำทางด้านซ้ายมือนะคะ เส้นสีชมพูนะคะ ขึ้นทับนะคะ เส้นสีดำ แล้วก็ นำเส้นสีชมพู ปลายเส้นสีชมพูนี้นะคะ สอด จากด้านล่างขึ้นขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเขานะคะ นะดึงปลายนะให้พอดีกับเส้นเชือกสีดำนะคะ นะ ก็แน่นนิดนึงนะคะอ่ะและต่อไปนะคะ ก็นำเส้นเดิมนะคะ สีชมพูสอดลงไปด้านล่างนะคะ ให้สีดำทับแบบนี้นะคะ แล้วก็นำปลายเชือกสีชมพู สอดจากด้านบน ลงมาแบบนี้นะคะ ดึงนะคะนะ ดึงให้ตึงนะคะนะ ให้แน่นนิดนึงนะคะโอเคได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วทางด้านขวาบ้างค่ะก็ทำเช่นเดิมนะคะ นะสีชมพูทับบนดำนะคะแล้วก็สอดเส้นปลายสีชมพูเข้ามานะคะจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ อ่าโอเคต่อจากนั้นนะคะก็เป็นเส้นสีชมพูเดิมนะคะทางด้านขวาสอดด้านล่างเส้นสีดำ แล้วก็ทำ ตรงปลายนะคะสอดจากบนลงล่างนะคะ ตรงห่วงนี้นะคะแล้วก็ดึงนะ โอเคหลังจากนั้น ก็จัดนะคะให้สีชมพูอยู่ตรงกลางนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็นำเส้นสีดำทับนะคะ ตรงกลางแบบนี้แล้วก็นำเส้นสีดำทางซ้ายนะให้ทับเส้นสีดำตัวทางขวานะคะ ทับแบบนี้เลยนะคะ นะ หลังจากนั้นก็นำเส้นสีชมพูทางด้านขวานะคะสอดนะคะเข้าไปที่ ห่วงนะคะห่วงนะตรง ตรงกลางทางขวานะคะแบบนี้แล้วก็นำเส้นสีชมพู นะสอดเข้าไปในห่วงทางด้านซ้ายมือแบบนี้แล้วก็ดึงนะคะนะ ดึงขึ้นไปนะคะดึงเส้นสีดำนะนี่นะคะให้ให้เขาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะนะจับค้างไว้นะคะแล้วก็ค่อยดึงเส้นสีชมพูทั้งสองเส้นนะคะ นี่นะก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ ตวัดเส้นสีชมพูลงมาให้อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ โอเค นะก็ทำลักษณะเดิมนะคะเหมือนเดิมเลยทางซ้ายนะคะทับนะคะ แล้วก็ ทางซ้ายนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ นะ ทางขวาบ้างค่ะทีนี้ ทับนะคะ แล้วก็ ไปด้านล่างนะคะอ่ะ โอเคหลังจากนั้นก็ทำเป็นวงกลมนะคะ นะ สีดำทับ ตรงกลางนะคะ ทางซ้ายสีดำ ทับมานะคะ แล้วก็นำเส้นทางขวามือสีชมพูตรงกลางสอดทาง ขวานำเส้นสีชมพูสอดทางซ้ายนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ดึงนะคะปลายเส้นสีดำทำให้เขาเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ดึงเส้นสีชมพูให้ตึงนะคะโอเค นะก็จะทำในลักษณะเดิมนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นดอกต่อไปอ่าโอเคก็ทำจนได้ความยาวตามที่ต้องการเลยนะคะอ่าแล้วหลังจากนั้นก็ ตัดนะคะ นะทำอย่างนี้นะนี่นะคะก็มัดปมนะคะ ถ้าได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วก็มัดปมเลยนะคะ แล้วก็ตัด นะ ตัดเชือกออกนะคะแล้วก็ใช้ไฟลนนะนี่นะคะ ตัดเส้นสีชมพูออกแล้วใช้ไฟลนนะคะ อ่าเก็บชิ้นงานนั่นเองโอเคก็เป็นตัวอย่างนะคะของการทำลายสร้อยข้อมือเชือกร่มนะคะโอเค
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ